เนี่ย
ไป
เนี่ย แค่ลูกแรกก็เซฟแล้วเหรอ
อืม
หมดคืนนี้กับเช้าพรุ่งนี้แค่ไหน
ได้อยู่ได้เห็นเกมอยู่
นี่เหี้ย ดูการเซฟลูกกี้อะ
อืม
คนเดียว มาดูตัวนี้เว้ยนี่เหี้ย
ตัวนี้ยากตัวนี้ยากตัวนี้ยาก
ยิงแรงๆหน่อย
ดูการเซฟลูกกี้อะ
อืม
คนเดียว มาดูตัวนี้เว้ย
ตัวนี้ยากตัวนี้ยากตัวนี้ยาก
ยางเยอะ ที่ยาง ยาว
<laughs> ตัวแถม จุ๊บ
ยิงยิง
คนเดียวพี่คนเดียว คนเดียวคนเดียวไม่ต้องรีบ ดูไป ต้องร้องพี่ มามามาตามมาไม่เป็นคนเสียตามมา บังไว้บังไว้บังไว้ ได้พี่ไม่ได้ต่อ
นิก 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 แทนกำ แทนกำ ได้ก่อ เอา ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
ได้รอ พี่ได้รอ
สอง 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 ตาย ตายเดียว ตายเดียว ตายเดียว
นี่ นี่อาสาเนี่ย ไม่มีใคร
บอลเดิน บอลไม่เดิน บอลใหญ่ไม่ได้
ลองดู แล้วไม่น่ามันเป็นเลย ไม่ ไหน
ตายเดียว ตายเดียว ไป ออกคู่ ออกคู่